สวัสดีครับนอนๆสวัสดีรอบดึกนะครับ มีออเดอร์เข้ามานะครับ พี่ปุ๊ก็รีวิวให้นะครับ เป็นออเดอร์หนังสติ๊กนะครับ จากน้อง รัชพลนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สั่งเป็นง่ามด้ามหนามานะครับอะคริลิกนะครับ ยางตัวนี้พี่ปุ๊จะใช้สำหรับ test ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ถ้าส่งแล้วพี่ปุ๊จะเปลี่ยนยางให้นะครับ เป็นยางเส้นใหม่นะครับ แล้วก็ลูกกระสุนลูกค้าสั่งเพิ่มสองถุงนะครับ พี่ปุ๊ก็แถมไปให้นะครับหนึ่งถุงนะครับ วิธีการเล่นไม่ให้เปลืองลูกกระสุนนะครับ หาผ้ารองด้านหลังเป้านะครับ แล้วก็เก็บมายิงได้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ในระยะประมาณ ห้า เมตรนะครับ พี่ปูจะยิงเป้าขนาด สี่ เซนนะครับ ใหญ่กว่าฝาน้ำนิดนึงนะครับ อ่า วิธีการจับนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการสอนก่อนยิงกันเลยนะครับ ครับ ส่วนวิธีการยิงนะครับ ที่รางกระสุนนะครับ จะมีสำหรับล็อกลูกนะครับ เป็นรูๆตรงนี้นะครับ เอาด้านสีม่วงจับลูกนะครับปึ๊บอ่า เสร็จแล้ว ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ เข้าง่ามด้านบนแบบนี้นะครับนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับกำดึงให้เป็นตัวทีแนวนอนนะครับ สังเกตตัวทีตัวนี้นะครับปึ๊บตรงนี้หัวนะครับแล้วหางมาทางนี้นะครับ จินตนาการนะ หรือว่าจะให้ ง่ามนะครับ ตั้งฉากกับพื้นโลก เก้าสิบ องศานะครับ ดึงแล้วน้ำมาที่โหนกแก้มนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วให้เราเล็งไปที่เป้านะครับ โดยที่ให้เป้าอยู่ที่กึ่งกลางยางนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราดึงยาง มาข้างแก้มแล้วนะครับ ถ้าจับมือขวานะครับ จะใช้ตาซ้ายเล็งนะครับ ถ้าจับมือซ้ายใช้ตาขวาเล็งนะครับ ให้เห็นยางเส้นบนทับเส้นล่างแบบนี้นะครับ อย่าให้เห็นยางเส้นล่างแลบออกมานะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้เห็นยางเส้นบนแบบนี้นะครับ ส่วนเป้าที่เราจะยิงนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางยางนะครับ โดยเป็นศูนย์นั่งแท่นประมาณนี้นะครับ ดูกลุ่มกระสุนนะครับ ยิง หนึ่งถึงสอง นัดนะครับ ถ้าไปทางซ้ายขวาสูงต่ำนะครับ ให้เราขยับมือที่ถือง่ามนะครับ โอเคเดี๋ยวก็เราทำตามคลิปนั้นนะครับ เราต้องฝึกนะครับ ใจนิ่งๆ มือนิ่งๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มด้วยลูกแรกเลยนะครับ ระยะ ห้า เมตร อ่าโดนนะครับ เป้าจะหมุนดังนั้นเลยนะครับ ถ้าน้องๆ ฝึกเล่นใหม่ๆก็จะเป็นเอาราวขึงไว้ด้านหลังก็ได้นะครับ แล้วก็เอาผ้าผ้าห่มผ้าขนหนูนะครับ ยิงโดนปุ๊บมันจะไหลลงถาดหรือตะกร้านะครับ อ่าลูกที่สองนะครับ อ่าโดนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ บูมเมอแรงฝีมือคนไทยและหนังสติ๊กทำมือนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปุ๊จัดส่งให้พร้อมแจ้งเลขพัสดุนะครับ ขอบคุณมากครับ